NEVLAND
ใครบอกอันนี้
เย
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะเมื่อกี้บอกเปิดไปแล้วใช่ปะ
้ เรามาต่อท่าวันแรกไงฮะ
ใช่เรามาต่อท่าวันแรก
เราจะมาให้เห็นโฉมหน้า คนที่ต่อท่าเราในวันนี้นะฮะหนึ่งสองสามพี่แกมหนึ่งสองสาม ก็พี่แกมนะครับผมเป็น teacher ของเรานะครับวันนี้ spoil หน่อย spoil
สู้ๆนะ บอกแค่นี้คำเดียวว่าสู้ๆนะ ก็จะบอกว่าย้ำหน่อยๆก็ก็ได้แหละตาม beat เพลงอะเนาะ
กัมปริมาส
แก่และ แก่แก่และ ผู้มี like a trigger แก่ หา shot like a trigger แก่เจอ down down up down down up
ก็คือไม่ต้องเรียนเลยพี่
หลักจริงๆของมันคือการใช้ rock body ที่ไม่ใช้ down ที่ใช้ rock rock up rock rock up เห็นปะมี like a trigger บอกให้เร็ว shot and pull me like a trigger กับเธอเธอเธอโทรไปนะรอ back and back and back แล้วค่อยดึง five six seven eight go ฮะ ฮะแค่นี้เองเออ ปฏิวัติเออ this เสร็จปุ๊บจับ kiss เวียง สวิงขา
ปวดบนหัวตะวันมากตอนนี้
ขึ้นอันนี้
ผมเป็นพี่
hit one นี่นี่นี่เอาไปเอาไป three four five five six seven eight hit one เออ มันยังมีความทุลักทุเลอยู่นิดนึง
เธอแค่คนที่เข้ามาทำอย่างนี้หรือเปล่า
ซึกะ and bass เลยใช่จะเป็นแบบ
ใช่แค่การที่ฉันไม่เหมือนเก่า เธอแค่คนที่เข้ามาทำอย่างนี้หรือเปล่า
One, two, three, five, six, seven, eight.
ใจมันไม่ไหว I can feel it.
ตอนนี้ด้วยอ่ะ
เอาเอาขายเอาเลยครับ
สนุกมากเลยรู้สึกว่ามันต้องดีแน่นอนทุกคนจะต้องว้าวแน่นอนเพราะเรายังว้าวเลย
ทำให้เรา รู้สึกเป็นคนที่มัธยัสถ์มากขึ้นถามถามเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนติดดิน
ทำไมอ่ะ ยังไงอ่ะ
คือต้องเต้นต้องไปเต้นให้ดูว่าเขาติดดินยังไง
ยูขอเป็นหงส์ที่มาเดินเล่นบนดิน
วันแรกก็จบแค่นี้ครับเจอกันวันอื่น
ใช่ครับเจอกันวันตัวต่อไปครับ เชื่อว่ามีอีกหลายท่าให้ทุกคนต้องไปเต้นตาม
ใช่ มันจะแบบ
เย้
มันจะ
พี่แทนเมื่อกี้
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
คือข่าวมาผมแบบเกือบไม่รอดชีวิต
ทำไมอ่ะหมอ
มันจะเลี้ยวเข้าซองใช่ปะ
โอเค เลี้ยวเข้าซองเลย
ถ้าสมมติพี่เป็นรถ แล้วสมมติพี่สมมติมีร้านตรงนี้ผมก็พุ่งเข้าไปเลยเว้ยเท้าผมอ่ะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์กับรถมันก็เบียดกันอย่างนี้ใช่ปะแล้วเท้าอยู่ตรงกลางเว้ยด้วยความที่รองเท้านี้มันแข็งแรงมากมันอาจจะไม่โดนเท้าผมแต่รองเท้าเป็นรอยว้าวยังไงอ่ะ เจ็บอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปซ้อมมาเหรอ
จะบอกว่าจำไม่ได้เลย
คือ yes เจอ six หัน seven แล้วก็ออก eight yes หัน body ได้เลย แล้วก็หัน
เดี๋ยวให้ดูท่าพี่พร้อมเดี๋ยวให้ดูท่าพี่พร้อมพี่
แต่ว่าจะเดินด้วยนะ
โอ้ตายแล้ว
เหมือน
เขาแบบกัดปากกัดปาก
Up down น้ำหนักขาขวาก่อนลอง up ขาซ้ายซาซาซา back front step in กันกัน
เมื่อเห็นเธอที่ไรไปไม่ถูกเลยโอ้โอ้สุดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด and จะจะจะระวังตัวให้ดึงสกกะ Pull me like a trigger Pull me like a trigger ใช่ไหม
เมื่อเห็นเธอที่ไรไปไม่ถูกเลยโอ้ ก็ทุกครั้งที่ใกล้เธอ ฉันต้องระวังตัวให้ดี
เก้าสิบ
พี่พอว่าวันนี้รู้สึกยังไงครับ ดี รู้สึกว่าในวันเป็นคนใจร้อน แต่ตอนนี้คือเราต้องไปแล้วครับเพอแบตกล้องจะหมด
เนี่ยหนูจะรู้สึกว่า เอ้ยท่าจบแล้วแล้วทำไมจังหวะยังไม่มาโห Pull me like a trigger เออฮะฮะชอ and pull me like a trigger ทิกบุ้มฮะชอชอเออ ยัง ยัง บุ้ม บุ้ม เออ
สิ่งนี้เต้นง่ายครับไม่ชิว
นี่แต่มันชิลมากเลยอ่ะ
ชิลมาก
รู้สึกว่ามันเหนียวอ่ะ
ๆแต่ปกติพี่แอนเหงื่อออก
เออ
ทำไมวันนี้ไม่ออก
แต่แต่เวลามาเต้นห้องนี้เหงื่อไม่ค่อยออก เริ่มแบบไม่มีเหงื่อแล้วอ่ะ
แต่ไม่ดีนะ มันไม่ระบาย
ถอยหลังไปถอยหลังไปจะบอก
เหมือนกันนะ
คงไม่น่ารอด
ฝากไปฟังเพลงพวกเราด้วยนะครับทุกคน ฟังหรือยังเนี่ย ล้านรอบ จริงเขาทุกคนคนละล้านรอบสิบคนก็ล้านสิบล้านแล้วครับ ไม่เยอะเลย ช่วยกันฟังนะครับ
ซ้อมสุดท้ายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมทาลิปนะครับ จะได้ดูไม่ซีด เย้ อันนี้ vlog ครับทุกคน ขอถ่าย vlog ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ทำอะไร
วันนี้ซ้อมก่อนถ่าย เอ็ม วี ตอนนี้เช้ามากสิบโมงอ่ะ
แต่นี่ตื่นมาหลายชั่วโมงละ
แต่แต่นี่รู้สึกโอเคกับการซ้อมเช้านะ เพราะว่าจะได้นอนเยอะๆกระจกวิเศษบอกข้าเลย
อะไรอ่ะ
หันข้างหลังให้มันดูดิ
กะ and จุ่มกะเอตึงกะตึงตึงกะ and ชะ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 ปุ่ม step step rock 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 five six seven eight go rock rock five six seven eight go rock rock and เออ eight go ชะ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  go ชะชะดึง and ชะชะคือ and bass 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 แป๊บหนึ่งขอดูลายจบเบสตรงนี้หน่อย bass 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 แทนถ่ายน้ำหนักขาซ้าย
อาการเป็นยังไงคะ
เหมือนว่ายน้ำจริง
วายวายโอ้โห
เหมือนวิ่งจ็อกกิ้งกลางกาวอะ
น้องไม่ตากฝนมาเหรอคะ
สู้ๆนะครับช่างแต่งหน้า
ไหนช่างบอกว่ามึงแต่งเองค่ะ ช่างบอกว่าแต่งเองค่ะช่างไม่แต่งให้แล้วค่ะไม่ไหวค่ะซักไม่ไหวแล้ว
<laughs> แล้วก็ แล้วก็ทำเลย เปียกอ่ะ
เฮ้ยทำไมโยไม่เปียกเลยอ่ะ
เออโยไม่น่ามนขนาดนั้นนะ
คืออยากเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วดูคนนี้
แล้วดูพี่แทน
ทำได้ไงวะ หน้าไม่เปียกเลย เปียกอ่ะ ชุ่มฉ่ำอ่ะ เป็นไงคืนนี้
ก็ ก็จะจำไม่ลืมเลยคืนนี้ภูมิใจมากที่ผ่านไปได้
พร้อมเห็นร้องไห้ทุกซิงเกิลเลย
หล่อร้องไห้ซิงเกิลเลยเหรอ อ๋อ แต่ว่าจะร้องไห้ด้วยเหตุผลต่างกันไป
เย้เสร็จแล้วนะครับทุกคนวันนี้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน เอ็ม วี ของเราแล้ว
ใช่ วันนี้เสร็จตั้งแต่แบบเที่ยงวัน เพื่อกลับไปนอน แล้วก็เตรียมตัวไป เอ็ม วี
เดี๋ยวผมจะไปแปลงโฉมด้วย ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเดือด น่าจะแบบ เออเออเออ
You show me with love and I can't escape เมื่อเห็นเธอที่ไรไปไม่ถูกเลย oh ก็ทุกครั้งที่ใกล้เธอเมื่อฉันต้องระวังตัวให้ดี You pull me like a